สวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณปู่คุณป้าทุกๆคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงาน
ใช่ครับ
รุ่นไหน
ซองกระนุยนะครับใช่ไหมเกม
ใช่พี่สองกระนุยครับทีมงานสองกระนุยกระนุยกระนุย
<laughs> โอ้โหทีมงานนี้เสี่ยเกมเขาเป็นคนตั้งนะครับ
อยู่แล้วตามน้องๆก็รถฟรี
สำหรับวันนี้พวกผมก็จะไปขุดลอกคลองนะครับผม
นะ
ลอกคลองตรงนู้นนะครับ
ไม่พี่เราขุดกลางถนนเลยนะไม่ใช่คลองนะ
วันนี้เรามากัน 4 คนนะครับผมไอ้มา 4คนเอา
อ่านมาสี่คน หายไปนานเลยผม
ไอ้มา4 คนนะ นี่
รถคันยังไงนี่ลืมมันอ่ะไม่ได้เล่นนาน
นี่
อ่า
อันนี้เสียปาล์มครับขับแมคโครคันจิ๋วนะครับไม่รู้ว่าตักตอนไหนจะเต็มนะครับ
อ่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว
รีบแหละรีบแหละคันนั้น
รถดำ3คันนะครับผม รถดำดิน
ไป
โอ้ยดูดิโอ้โห
ดูนาซามีไหมครับ
เอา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 
น้อยเกมเขาปาดรถ โอ้โหน้อยเกมเขาทำร้ายรถผมเหรอครับ
บอกเลยว่ารถเราต้นฉบับครับทุกคน
นี่
<laughs>
ผมไปเปลี่ยนสีมาใหม่นะครับผมแล้วก็ใส่เลสมานิดหน่อยนะครับผมเพิ่มความหล่อเหลานะครับ เป็นไงทุกคน
พี่กดอะไรแคปจอนะพี่
ไปวันนี้เขาไปขุดดินที่ไหนมาวันนี้ เรามาวิ่งร่วมกับเสียปาล์มอีกแล้วครับวันนี้
ต้องตาม เทเลอร์ไป
เอาเดี๋ยว <laughs> เสียนุนเขาทำอะไรนะ
รถแรงรถแรง
รถแรงนี่รถแรง
เปิดไฟเดียวครับ
เป็นไงทุกคน
นะนะ
รถดำคันใหม่ของผมนะครับ สวยกว่าเพื่อนเลยนะครับในทีมนี่เป็นไง
ผมยังไม่
อ๋อ
ไม่
ได้เอาโดมิเนเตอร์ผมมาเฉยๆครับทุกคน
<laughs>
<laughs> ขิง
บอกเลยว่าถ้าผมได้เอาโดมิเนเตอร์ผมมานะบอกเลยว่าสุดกว่านี้เยอะเลยอ่ะ
มาเดี๋ยวเราไปดูรถแมคโครลงก่อนนะครับนี่รถแมคโครลง ขุดตรงไหนครับเสียอ๋อนี่ไงครับผม นี่ไปลอกคลองนะครับ
ใครดึงไม่โกอีกแล้วนี่
อันนี้ก็จะเป็นท่อระบายน้ำนะครับ
<laughs>
อันนี้ก็เป็นว่าเป็นคล้ายๆอะไรนะโฮมสเตย์ป่ะเขาเรียกหรือว่าอะไรโรงแรม
ไม่โทษ
สร้างใหม่
เขาเรียกว่าหมู่บ้านพี่ global house อะพี่
Global House นะครับอันนี้เขาขุดท่อระบายน้ำนะครับ
เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ global ดิ global นี่โรงงานเฟอร์นิเจอร์ร้านเฟอร์นิเจอร์ เขาเรียกว่าหมู่บ้านนี่หมู่บ้านจัดสรรบ้านจัดสรร
นี่
นี่
มากับแมคโครคันเล็กนะครับผมคันจิ๋วเพราะว่าหน้างานเล็กๆต้องเหมาะกับรถคันเล็กๆนะครับ
นี่นี่
นี่เป็นไง
ได้เอ๋
นี่นี่เป็นไงเป็นไง
นี่ ลงแบบอันนี้ไงอะไรนะลงแบบของจริงชีวิตจริง
นี่นี่นี่ดูดูดู
เอ็ด
เน้นสมจริงไม่เน้นสมบูรณ์ครับ
<laughs> นี่ เน้นสมจริงนะครับผมเสียปาล์มเขาเน้นสมจริง
อย่าอย่าอย่า ไม่เอากระแทกนะไม่เอากระแทกนะ
นี่เป็นไง
เออนี่
เอาแบบนิ่มๆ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 เว้ย
โอ้โหโอ้ย ไฟแตกหมดแล้วท่านไฟแตกหมดแล้ว
ไป ไปไม่เหลือแล้ว
<laughs>
<laughs> โอ้ลูกขูด เย้สุดจัด้
เย
นี่ สุดยอดครับไป
รถผมคิวแรกครับทุกคน
มาเดี๋ยวเอาเทรลเลอร์ไปจอดให้
เนี่ย สังกัดเราเลยชอบเล่นรถเล็กครับเนี่ยปาล์มคุณตั้งแต่ตรงนี้เลยอย่าเข้าไปลึกเลยไม่คุณเข้าไปเอา
แล้ว
ป้าว
ขยันกันด้วยน้องกู
ไป เดี๋ยวเราไปต่อคิวขึ้นดินกันนะครับของเขาก็ขุดดินนะครับเราต้อง
อ้าว ตั้งแต่นั้นนะ
ขนดินออกนะครับ
ถอยถอยถอย
โอ้โหโคตรสวยอ่ะทุกคน
ไม่ขุดตรงไหนในฟาร์ม
ตรงนี้แหละ
อ้าวจะขุดตรงกลางเลยเหรอ
นี่พี่ไม้เดี๋ยวเราจะลองนี้ดีกว่า
ใช่
อ่ะรอยังได้ยัง
ขับยากนะเนี่ยมันเร็ว
ไม่ยากปรับความเร็ว
เดี๋ยวพี่แอบรอตรงนี้ก็ได้
R เขาสิมันมีที่ปรับอยู่นะ เนี่ยไอ้ตรงที่ปรับหน้าจอ steering อะไรพวกนี้
ใครที่ชอบรถผมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามด้วยนะครับนี่
รู้แล้ว
อยากเห็นรถสวยๆนะครับ
โอ้โหเนี่ยง่ายจะตายแถมไม่กระโดดด้วยฟาร์มเมอร์
เดี๋ยวเราไปดูรถแมคโครกันดีกว่านะครับ โอ้รถหกล้อถอย
โอ้ย
นี่อันนี้รถเสียเกมฮะ
เฮ้ยพี่ ไม้พี่ไฟผมแตกดวงหนึ่งพี่
ครับ ไหนอ๋อ
ใช่ปะบอกแล้วว่าดินไม่เยอะฟาร์ม
หลอดขาดหลอดขาด
หลอดขาดหลอดขาด อ้าวเสียปาล์ม เล่นอยู่ตรงนี้ก่อนเลย
มองไม่เห็น
<laughs> รถแมคโครคันเล็กนะครับผมมองไม่เห็นนั่นน่ะเอาเทเลยแล้วครับท่าน โอ้ท่านปาล์ม เสียปาล์มรถแมคโครซิ่งนะครับได้ฉายาใหม่นะครับ บางปาล์มแมคโครซิ่ง
ดีก็ปาล์ม
ใช่ไหม
เกรียนเกรียนปาล์มอ่ะ
บางปาล์มแมคโครซิ่งนี่เป็นไง ฉายาใหม่ครับฉายาใหม่
ได้ครับ
นั่งรอแล้วจังหวะเนี้ย
ใช่
ลึกไหม
รอครับ
สุดแล้วสุดแล้วสุดแล้ว
รอขึ้นดินนะครับ
แขนได้พอดีมั้ง
จะสักแค่ไหนกันเชียววะฮะ
อะไรพี่
เออในร่อง โอ้ยแหลกๆนะเนี่ยคอมผมมีแหลกนะเนี่ยตอนนี้
จะไปพร้อมกันป่ะหรือว่าไปทีละคัน
รถคันของผมนะครับต้องไปเทดินที่ในหมู่บ้านนะครับตรงที่บ้านกำลังสร้างใหม่นะครับของผมนะ
ใช่
จะไปพร้อมกันหรือเปล่าหรือว่าไง
ส่วนคันอื่นเขาไปเทที่ไหนก็ไม่รู้นะครับผม <laughs> ส่วนของเรางานของเราอยู่ตรงนู้นนะครับ
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวผมว่าจะเทตรงเนี้ยพี่เนี่ยหลุมเนี่ยพี่
ไหน <laughs> อ๋อเติมเสร็จปุ๊บก็เทเลยใช่ป่ะ
<laughs> ตักเสร็จปุ๊บเทเลย
เออใช่ใช่
เสร็จปุ๊บเทต่อไอเดียโดน
ขับดีไหมปาล์ม
กลัวกลัว
แมคโครเล็กขับดีไหม
ช้า
ไม่กระโดด
กลัวกลัว
ไม่กระโดด
ได้ไหม
กลัวว่าขับแมคโครไม่มีอะไรครับ
เร็วเร็ว
ถึงมันช้าแต่มัน100%นะปาล์ม
อันนี้เป็นบ้านคล้ายๆบ้านจัดสรรนะทุกคนเขากำลังสร้างใหม่อันนี้เขาจ้างเรามาขุดแบบว่าเขาจะฝังท่อนะครับ
ลึก สุดหรือยัง
นี่เขาจะฝังท่อระบายน้ำ
ใช่ เอ้ยใกล้เต็มแล้วอีกประมาณ2 ตัน เดี๋ยวเราจอดรอพวกพี่ไม้นะครับหรือว่าเราจะไปยาวๆเลยพี่
ไปก่อนเลยก็ได้แบบว่าวิ่งใครวิ่งมันเลยอะไรเงี้ยของพี่ก็มีที่เทของพี่อยู่
จอดรอ โอเค
มีเพื่อนบ้านเขาสั่งดินไง
นี่ไงพี่เราขุดเจอท่อแล้วเนี่ยไอ้ปาล์มทำท่อเขาแตกแล้วนี่
นะ อ้าวงามไส้ละ
อุ้ย
<laughs>
นั่น
เดี๋ยวเราจะเป็นช่างประปาในตำนานเอง
แรกแล้ว
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว ไป
เย้
ออกก่อนนะหมด
เอ้ย มีแต่ลมด้วยเหรอ ได้คิวเราแล้วครับผมถึงคิวเราแล้วนะครับ
เรานั่งหลังรถ
นี่ นี่
นั่งนั่งนั่งเดี๋ยวเรานั่งหลังรถดำไปเอาวิ่งไม่ทันโอ้อะไรอะ
รถเราโคตรสวยอะครับ
รถผมสวยกว่าครับ <laughs>
ไปเราถึงคิวเรานะเราต้องถอยหลังเข้านะครับ นี่ใครอยากดูรถดับสวยๆนะครับ
ตามพี่วันขึ้นมาอยู่บนถนนได้ไหม ขึ้นมาอยู่แถวๆขอบถนน
เฮ้ยหลีกทางหน่อยรถกำลังถอย เฮ้ยหลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
โอ้โหเสียงถอยสุดจัด
แขนมันสามารถ แขนมันโค้งได้อยู่ไหมเหรอ
เออ
ไม่
นี่รถเข้ามา
เราเชิญชมความงามของรถเรานะครับแน่เป็นไง
แบบรถนะครับทุกคน
ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดมาหมด
<laughs> ขิง
<laughs>
ขิงอย่างเดียว
มาให้หมดครับทุกคน
มาให้หมดมาให้หมดต้มยำต้มยำ
<laughs>
น้องเสียปลาเขาทำอะไร เออมีคนแอบยกรถเราครับ มีคนแอบยกรถเรา
พี่ผมได้ที่เทอะ
ไอโฟไหวไหม
อยากตัวใหญ่มาแล้ว
<laughs> ตัวใหญ่ไว้พรุ่งนี้
เดี๋ยวตัวใหญ่มาแล้ว <laughs>
ตัวใหญ่เดี๋ยวเราทำงานใหญ่เลย
ใช่ พรุ่งนี้เราทำอะไรดีขุดบ่อไหมมันมีบ่ออยู่ ถัง
ได้พี่พรุ่งนี้เราเออพี่มันมีหน้างานอยู่อะพี่ในบ้านอะพี่ตามผมมา
มันมี ใช่ ใช่ใช่มันมีเยอะอยู่นะ
พี่ให้ขุดกลางบ้านอะพรุ่งนี้เราตัวใหญ่อะ
ได้เลยแล้วก็เอารถดำคันเดิมนี่แหละ
เดี๋ยวตานี่มา
ให้เสียปามขับแมคโคร <laughs> เสียปามชอบขับแมคโคร
ไม่อันนี้ผมไม่กลัว
46% 46มาแล้ว46%ละ
46%แล้วเราแบกครับผมเต็มกล่อง
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮะ
บ่มีหยัง
เอาแล้วเว้ย60แล้วเว้ย60แล้ว
แม่โคจะขาดใจตายแล้ว
โอ้โห
ตอน ตอน
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
เหี้ยโหดจัดเลยแมคโครเรา
โหดเกินหลายโหดอะพี่เฮ้ย
<laughs>
ฟังไกลๆ
แต่แถวบ้านผมก็แมคโครเป็นแต่มันเป็นแมคโคร120นะพี่
ฟังไกลๆ
ขุดดินเนี่ยแต่รถดำรอประมาณ5-6 คันได้
อืม
มันเขาลอกนาพี่
แถวพี่นี่แบบว่า พวก SK 200อ่ะแถวนั้นอ่ะแถวพี่อ่ะ
แถวบ้านผมส่วนมากจะขับตัว120ถึง300ใหญ่กว่านี้ไม่มีแล้ว
แต่บ้านผมรถใหม่หมดเลย
เพราะว่ามัน เพราะว่ามันไม่ได้
ไม่มีรถเก่า
เพราะมันไม่ได้ใช้รถมันเพราะมันไม่แถวงานแถวบ้านผมมันไม่ได้ใช้
โอเคเต็มแล้ว
มาตาเราครับทุกคนครับ
ไปครับผมเราได้เวลาไปเทดินแล้ว
เสียปั๊มถึงขั้นถอนหายใจ
เดี๋ยวปาล์มบอกจะขาดใจตายละ โอ้ ไปแล้วเรา ไม่อยู่แล้ว
<coughs> หิวข้าวมาซื้อข้าวกินดีกว่า
ปา
นี่เราจะมาเทตรงนี้นะครับ
ปาล์มเอาอะไรเปล่า
กลับมาครับโชเฟอร์
ปาล์มเอาอะไรเปล่าM100ส้มเป๊ปซี่โค้ก
เอ็ม103ขวดครับ
โอเครู้เรื่องครับ
หนุนจ่ายนะเราไม่จ่าย
เดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงพี่ไม้พี่เอาอะไรพี่
ของพี่เอาปลานิลทอดเค็ม
ฮะ
ก๊อกเครื่องดื่ม
งั้นเราเอาเนื้อวากิวนะโอเคตามนี้
ปลานิลต้องเป็นปลานิลนอนตะแคงนะ
นิดหน่อย
ต้องเป็นปลานิลนอนตะแคงนะ
ไมโคร
ถ้าไม่นอนตะแคงพี่ไม่กินนะ
โอเคพี่
<laughs>
ถ้ามันนอนหงายอะพี่
รถกำลังถอย เฮ้ยหลีกทางหน่อย
ถ้ามันนอนหงายขาทางเลย
<laughs>
เดี๋ยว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 
หลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
เฮ้ยตอนนี้มีที่ขุดดินด้วย
ตามยกพี่ขึ้นไป
โอเค
เริ่มเข้ามือแล้ว
เออบอกแล้วเดี๋ยวมันก็เข้าเอง รถคันนี้ขับสนุกนะ
นี่ เดี๋ยวจัดเลยครับ
ตรงไหน
ไหนลองไป
มานูคองที่ขับแล้ว
ถ่ายรูปสักหน่อย
เออเอาM100 3ขวดครับพี่โค้กขวดนึง
วากิวด้วย
เอาโค้ก3ขวดครับผมแล้วก็เนื้อวากิว แล้วก็เอาปลาอะไรนะ
ปลานิลทอดนอนตะแคง
ปลาปิรันย่า ปลา
อะไรนะพี่
ปลานิลทอด
ปลา ปลาปิก้า
ต้องเป็นปลานิลนอนตะแคงนะ
ปลานิลทอดนอนตะแคง
ใช่
เอาปลานิลทอดนอนตะแคง3ตัวครับ
เออเราเอาผัดเผ็ดกลิ่นปลาดุกด้วยนะ
<laughs> อาหารเที่ยงอาหารเที่ยง
เขาพี่เขาบอกว่ามีแต่นอนคว่ำ
นอนคว่ำอ่ะ
<laughs>
<laughs> สุดจัด
เราขอผัดเผ็ดกลิ่นปลาดุกด้วย
อ๋ออ๋อมีอย่างละหนึ่งใช่ไหมพี่โอเคแล้ว มีนอนตะแคงนอนคว่ำนอนหงายอย่างละหนึ่งพี่
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยว
มันไม่มีเกล็ดไหมเหรอเออ
นี่เราเก็บภาพก่อนนะครับ
ไม่มีใครโอ้ มาทุกคน พี่ไม้เทตรงไหนอะพี่
เนี่ยหลังบ้าน บ้านของลูกค้าพี่เอง
เกมเต็มแล้วเหรอ
ใกล้แล้วอีกตักเดียว
โอเคเดี๋ยวเรารีบไป
โอเคได้แล้ว
เออ
ปืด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 
หลังบ้านไปตรงนั้นเดี๋ยวเราไปเทให้หลังระหว่างบ้านเต็มอ่ะ โอเค
อันนึงกำลังไป
พี่ผมเปิด TikTok ใหม่นะพี่ฝากไปติดตามด้วย
ช่องไหนอะ
เอ้ยฝากติดตาม TikTok หนุนเวอร์ด้วยนะครับ
เมื่อวานพี่ตัดไฮไลท์ที่เล่นกันไปอะพี่ไม่ได้ลงคลิปอะเสียงมันหาย พี่ก็เลยเอาไปลง
เอ้ยทำไมคลิป
TikTok
เอา
ผู้ชนอีกแล้วเออ
พี่ไม้พี่ไม้
คนดู 60,000นะเกมใน TikTok โอ้ถ้าใน YouTube เนี่ยพี่จะดีมากๆเลยนะ
อะไรนะตอนนี้
พี่ไม้พี่ไม้
นนถอยไปไหนนน
พี่ไม้พี่ไม้
ฮะ
ไป
แล้วทำไมคลิปวันนี้ พี่ไม้หายไป
อะไรนะ
เกม
อ๋อกดผิดแป๊บนึงนะเรากด
อะไรนะ
คลิปไอ้ช่องพี่ไม้หายไปอ่ะคลิปล่าสุดทำไมผมไม่เห็น
เฮ้ยพี่ไม้เดี๋ยวให้นนเข้าพี่มายืนตรงโค้งให้หน่อยพี่ถ่ายผมไว้หน่อยตรงไหนมายืนตรงนี้หน่อยพี่
พี่ลบไง ได้แล้วครับพี่เอาตรงนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่พี่เดี๋ยวผมถอยไปก่อน
ไหนเอาแบบไหน
ไหนๆเดี๋ยวผมจะขับมาเดี๋ยวผมตรวจแต่เดี๋ยวพี่กดถ่ายพี่บอกผมเลยนะ
ถ่ายรูปบอกหรือว่าถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอพี่ผมเอาลง TikTok ช่องใหม่
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยเลย
ไปไปไป
ถอยออกไปอีกถอยออกไปอีก
เอาเลยไปเลยไปเลย
<laughs>
ออกไปอีกออกไปอีก
กดถ่ายยังพี่
เดี๋ยว
ไปเลยไปเลย
ให้มันอยู่บนกองดิน
ตาหนึ่งยิงหนึ่ง
เสร็จยังพี่
ได้แล้ว
ส่งให้ผมด้วย เลี้ยวเข้าตรงหลังตรงนี้นี่เราเมื่อกี้เราเก็บไฮไลท์นะทุกคนนะ
ไปอยู่บนกองดินเลย
โอ้อยากเอาไฮไลท์รถพี่ไปลง TikTok บ้างอ่ะ
<laughs> มา
ไม่ให้ก้มกองดินเลย
พี่ไปหลังบ้านเราอ๋อไอ้บ่อตรงนี้นี่เอง
Yes sir
ทางลงมาอยู่ตรงไหนอะพี่
เอา สนุนสนุน
อ๋อ
ได้แล้วได้แล้ว
ไงตรงทางนี้
ได้แล้ว
อ๋อมันมีทางลงนี่หว่า พี่ไม้เทตรงไหนพี่
ด้านหลังไงหลังบ้านเลย ไม่เดี๋ยวพี่ขี่รถไปบอกเดี๋ยวพี่ขี่รถไปบอก
หลังร้านค้าเลยพี่ เราหาไม่เจอครับทุกคน
เดี๋ยวพี่อยากได้ไฮไลท์ไปลง TikTok มากเลย
เนี่ยแมคโครเดี๋ยวบินให้ดู
แต่รู้สึกการ์ดจอผมมันอัปเดต มันต้องการอัปเดตผมน่าจะได้อัปเดตก่อน
แมคโครติด
เอาพี่มายังพี่
งั้นพี่กำลังไป เนี่ยไอ้เกมไปไหนอะไอ้เกม
เนี่ย
ไหนวะเกมอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงไหนอะพี่พี่อยู่ตรงไหนอะ
นี่ นี่พี่อยู่ตรงนี้
เอาอยู่เฮ้ยเอาอยู่ไกลเลย
เฮ้ยเกมเทตรงไหนก็ได้
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวไหนหลังบ้านเราอยู่ตรงไหนพี่เดี๋ยวผมไปเทกับพี่เดี๋ยวกัน
เอา
เกมเทตรงไหนก็ได้
เดี๋ยวผมเทกับพี่ดีกว่า
อ๋อจะไปเทตรงพี่ใช่ไหม
ใช่ พี่อยู่ตรงไหนอะ
นี่ไงตรงเนี่ยเกมลองดูในแผนที่พี่ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่ามันไม่มี map บอก
โอเคเอ้า
เห็นปะเห็นปะ
ผมเห็นพี่ในแผนที่แล้วเดี๋ยว
โอเค
เข้าทางไหน พี่เข้าทางไหน
เนี่ยทอทางด้านหน้าเลย ตรงมาเลยนั่นแหละ
อ๋อ
เฮ้ยหลีกทางหน่อย
อ๋อตรงนี้เหรอพี่
Yes sir
โอเค
ไปเลยมาเลยมาเลยเทตรงนี้เลย
กดไฟเดียวครับทุกคน
เฮ้ยหลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
ไม่ต้องเดินหน้าจอดตรงนั้น
หลีกทางหน่อยรถกำลังถอย
ครับครับครับได้ครับ
นี่เสียเกมครับเสียเกม
<coughs> ขับเป็นไง
พรุ่งนี้เรามาขุดบ่อตรงนี้ไหมเกมนี่
ชินยัง
ยัง
ชินยัง
เราไปขุดหน้าบ้านนั้นดีกว่านะพี่เนี่ยตรงข้ามกับเราเนี่ยเห็นไหม
ได้เนี่ยพี่เทดินตรงนั้นแหละด้านหลังนี่แหละ
ตรงไซต์ก่อสร้าง เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับ See you again ครับ
บ๊ายบายครับ
จบ